สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบอีกครั้งกับผมในคลิป Ranger สืบทอดนะฮะกับการ war node ครั้งแรกนะครับผมจากที่เล่นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันสนุกกว่าเล่น Awake นะครับมันมีอะไรให้เราเล่นได้มากขึ้นนะครับแต่ข้อเสียเลยก็คือถ้าไม่มีทีมป้องกันหรือถ้าเราเล่นแยกเดี่ยวเนี่ยโอกาสโดนล้วงตายเนี่ยง่ายมากนะครับถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือ war scale ใหญ่ๆเนี่ย Ranger สืบทอดโอเคนะครับเล่นได้สนุกนะฮะแต่สเกลเล็กๆไม่ค่อยสนุกนะครับเพราะมันจะโดนลุมกระทืบซะมากกว่าเพราะมันไม่ค่อยมีบล็อกอะไรนะในส่วนของสนามแดงนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนคนที่เล่นอยู่นั้นมากหรือน้อยนะครับถ้าน้อยก็เล่นไม่ค่อยสนุกถ้ามากก็จะเล่นง่ายขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคเราไปดู war node กันดีกว่านะครับไปกันเลย ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel แล้วก็เพจ Facebook ของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ จากสกอร์จะเห็นได้ว่ายังแพ้ Archer กับ Witch อยู่นะครับ ซึ่งสองคนนี้ AP สูงอยู่แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย